สวัสดีค่ะ หมอกิฟนะคะ แพทย์หญิงอติพรชัยวงศ์ค่ะ หมอเป็นสูตินรีแพทย์นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบรายชื่อแพทย์นะคะ เพราะว่าปัจจุบันนะก็มีข่าวเกี่ยวกับคุณหมอ คือคุณหมอที่แบบแอบอ้างอิง คุณหมอปลอมค่อนข้างเยอะแยะนะคะ แล้วก็ในอย่างในเรื่องแบบ Intern นะ The Intern เอ่อเนี่ยที่ที่กำลังเป็นกระแสนะคะ แล้วก็เป็นหนังใหม่นะคะ ที่น่าสนใจที่น่าดูเนี่ยเขาก็มีฉากหนึ่งเนี่ยได้พูดถึงแบบเรื่องหมอปลอมด้วยแบบคลินิกเถื่อนอะไรเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยก็ จะมาสอนวิธีการเช็คนะคะว่าหมอที่ไปคุณแม่ไปตรวจไปตรวจมาเนี่ยเป็นเป็นหมอสาขาไหน เป็นหมอจริงหรือเปล่านะคะ มีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่านะคะ สามารถดูได้จากตรงไหนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ ให้ดูได้จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูหน้าจอคอมเลย นี่นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Google นะ แล้วเราก็เราก็เออคลิกว่า ตรวจสอบรายชื่อแพทย์นะคะ พอเข้ามาที่ตรวจสอบรายชื่อแพทย์เสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะมีเว็บไซต์ ที เอ็ม ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ เป็นของแพทยสภานะคะ อันนี้คือเขาเปิดเข้ามาเพื่อให้ให้ทุกคนนะ สามารถเช็คได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรวจสอบรายชื่อแพทย์ อันนี้หมอไม่ได้เป็นแบบเออ หมายถึงว่าหมอไม่ได้ล็อกอินอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนสามารถเช็คได้ สมมุติว่าตัวหมอนะ หมอชื่ออติพร นี่หมอเปลี่ยนนามสกุลแล้วนะคะ แล้วหมอก็ได้แจ้งเปลี่ยนแล้ว ชัยวงศ์พอดีหมอแต่งงาน แล้วก็จดทะเบียนสมรสก็เลยเปลี่ยนเป็นนามสกุลใหม่ แล้วก็แจ้งเปลี่ยนแล้ว แล้วก็คลิกว่าต้องการตรวจสอบเลข อ๋อ อันนี้เราก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่าถ้าเราไม่แน่ใจว่าใบใบตรวจ เอ่อ ใบเลขวอของหมอเขาว่าเลขอะไร เราก็ไม่ต้องตรวจแล้ว เราก็กดค้นหา นี่เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาว่า โอเค แพทย์หญิงอติพรชัยวงศ์นะคะ เป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ตั้งแต่พศสองห้าห้าเจ็ด นะ สถานะความรู้ความชำนาญเฉพาะทางที่แพทยสภารับรองก็คือ สาขาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา Obstetrics and Gynecology หน้าไม่ต้องดูนะคะ อันนี้ ก็คือ มาไกลนะคะ จริงๆมาไกล <laughs> ทุกคนนะคะ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะคะ ถ้าเกิดว่า ไปเจอคุณหมอแล้วก็รู้สึกว่า อ้าว ทำไมคุณหมอเขาแบบรักษาเราแปลกๆนะ ทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้ ไม่เป็นอย่างที่ Google ที่เราหาไปนะคะ ก็ไม่ต้องไปช้อปปิ้งแพทย์ที่ไหนหรือว่าอะไรนะคะ ก็ดูจากตรงนี้ก็สามารถดูได้นะคะ